สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างแฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องอแฟ้มย่อยใน This พี ซี กันไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูว่าสัปดาห์นี้เราจะมาดูว่าการสร้างแฟ้มเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะการเก็บข้อมูลนะคะไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนอกจากจะเก็บข้อมูลไว้ในแฟ้มข้อมูลแล้ว หรือแฟ้มย่อยแล้วนะคะ เรายังสามารถสร้างแฟ้มเพื่อใช้สำหรับเก็บข้อมูลต่างๆ และตั้งชื่อแฟ้มตามที่เราต้องการได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือที่เป็นรูปตัวอย่างนะคะ ก็คือที่เราเรียนกันไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะว่าในแฟ้มย่อยใน This พี ซี เนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะอ่ามาดูหนึ่งการสร้างแฟ้มสำหรับข้อมูลนะคะ หากข้อมูลมีจำนวนมากนะ เราควรจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่นะคะ โดยการสร้างแฟ้มสำหรับจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบนะคะ ซึ่งมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ก็คือให้คลิกขวาบนพื้นที่ว่างที่ต้องการสร้างแฟ้มใหม่นะคะ ก็สมมุติว่าถ้าเราคลิกขวาแล้วมันก็จะเป็นเมนูแบบนี้นะคะ ตอนแรก จากนั้นให้เราเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่คำว่า new แล้วมันจะเป็นเมนูย่อยขึ้นมา และให้เรากดที่โฟลเดอร์นะคะอ่ะเมื่อเรา new folder ขึ้นมาแล้ว มันก็จะปรากฏไอคอน new folder สำหรับเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ ก็อย่างตามรูปนี้เลยอ่ะมันก็จะได้แฟ้มใหม่นะคะอ่ะสองการเปลี่ยนชื่อแฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลนะคะ หากต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่สามารถทำได้ดังนี้เลยหนึ่งก็คือให้คลิกขวาที่แฟ้มที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ อันนี้นะคะคือสมมติว่าเราต้องการอ่าเราต้องเลือกก่อนว่าเราเป็นแฟ้มที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อใช่ไหม หลังจากนั้นให้คลิกขวาแล้วมันก็จะปรากฏหน้าเมนูแบบนี้นะคะขึ้นมา หลังจากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำว่า rename นะคะ rename แล้ว แล้วหลังจากนั้นให้พิมพ์ชื่อที่เราต้องการ แล้วจึงกดปุ่ม enter ที่แผงอักขระนะคะ จะได้แฟ้มสำหรับเก็บข้อมูลที่มีชื่อตามที่เราต้องการนะคะ ก็ดังตัวอย่างภาพนี้เลย สมมติถ้าเราต้องการ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วมันก็จะขึ้นชื่อ ก็อย่างเช่นครูต้องการเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนชื่อแฟ้มเก็บข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ เราก็สามารถเอางานที่เป็นเกี่ยวกับที่เราตั้งชื่อไว้เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้ได้นะคะสำหรับ ใน สัปดาห์นี้ก็ จบเพียงเท่านี้ แล้วหลังจากที่ได้เรียนกันไปแล้วอย่าลืมไปทบทวนตั้งแต่บท ตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้าย เดี๋ยว จะมีการทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ เป็นบทเป็นลิงก์แบบทดสอบใน Google Form นะคะ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ